Kia giờ còn lại nỗi đau mình anh nhớ thương bóng đêm bủa vây. Hẹn thùng em quay.
เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยดูคลิปนี้ที่ฉันลงไปแล้วแหละ ใช่ ลงไปเมื่อวานแล้วมันค่อนข้างจะมีประเด็น เรื่องที่มันเป็นประเด็นก็คือเรื่องมูลาดนี่แหละ ไม่ได้นะมูลาดมี skin collab ไปแล้วไม่สามารถมีซ้ำได้อีก ก็เคยพูดไว้หลายคลิปนะว่าการ collab ก็คือการซื้อลิขสิทธิ์ตัวละครอนิเมะมาใส่ในเกมเรา โดยที่ตัวละครในเกมของเราก็ยังคงเป็นตัวละครในเกมเราอยู่ เขาไม่ได้ซื้อมูลาดลิปโป้ไบต์ไปทำ skin บีดแต่เราซื้อตัวประกอบหัวส้มกระสอบทรายแล้วก็พระเอกมาใส่ skin ให้พวกมูลาดลิปโป้ไบต์เข้าใจปะ คือเราจะทำยังไงกับลิปโป้มูลาดก็ได้เราจะทำ skin อะไรก็ได้ แต่เราห้ามไปยุ่งกับ skin เบียคุยะ ห้ามไปดัดแปลงอะไรเด็ดขาดพวก skin บีดอย่าไปทำทรงผมเบียคุยะเป็นทรงผมโบฮอคอย่าไปเปลี่ยนทรงผมโทชิโร่เป็นทรงผมแอฟเฟิลอย่าไปย้อมผมไอ้เจ้าตัวประกอบหัวส้มเป็นสีเขียวก็พอ ก็คือเราอย่าไปแตะพวก skin ที่ collab อย่าไปดัดแปลง แต่ไอ้พวกมูลาดมันทำยังไงก็ได้ จะ collab ซ้ำก็ได้ ในที่นี้ไม่นับลาสไซตามะนะ เพราะว่ามันเป็นการคอสเพย์หลายคนอาจจะบอกว่านั่นเกมเขาไม่ใช่เกมเรานี่ แต่ก็ใช่แหละ แต่ว่ามันเป็นการยกตัวอย่างที่เห็นภาพที่สุด ใครเป็นสาวกไอเดนจะรู้ดีว่า skin แม่งมารัวๆเลยว่าไอ้พวก collab มันจะ collab อะไรนักหนา เพื่อนจะฝากมาบอกกันนะว่าหยุดเถอะ พักบ้าง เอาตรงๆนะทีมงานมันเคยพูดเหรอว่า collab ได้แค่หนึ่งตัวละครน่ะเขาเคยพูดเหรอวะแต่ก็มีหลายคนพยายามอธิบายเรื่องนี้นะ น่ารักมากๆเลย ขอบคุณค่ะ แต่บางคนก็ยังยืนการว่ามัน collab ไม่ได้มันคนละเกมคนละค่ายกันเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ เข้าใจคำว่ายกตัวอย่างที่มันใกล้เคียงที่สุดไปเว้ย แต่พอคุณเนี่ย ช่างมันเถอะกูเคยโดนเรียกป้ามาแล้ว แต่นายคนนี้คือไม่หยุดนะ แล้วเกมเคยบอกแล้วว่าสามารถ collab ซ้ำได้ แต่ก็ยังมีคนมาบอกว่าแล้วมีเหตุผลอะไรที่ collab ซ้ำไม่ได้ ตัวละครก็เป็นตัวละครที่มีอยู่แล้ว ใช่ ไม่เหมือนซีโร่ซะหน่อย เขาน่าจะหมายถึงนายนะวีโร่
ครับ ขอบคุณที่ยังไม่ลืมผม คิดว่าจะไม่ได้พูดเสียแล้ว
คลิปนี้ขออนุญาตฝอยยาวๆนะ เป็นตัวประกอบไปก่อนนะวีโร่ แต่กูหานี้ที่สุดคือคุณอาร์ตเนี่ยคือเขาขอแหล่งข้อมูลนะครับ ที่ว่าทำได้ตัวละหนึ่ง skin แต่ไอหมอนั่นแม่งตอบกลับสวนแบบว่า งั้นผมขอข้อมูลที่ว่า collab ซ้ำได้หน่อยไหมครับ มึงคือเขาขอข้อมูลมึง ไม่ใช่มึงไปสวนขอข้อมูลเขาโอ้ <laughs> ดูจะบ้า ก็ยังมีคนมาขอแหล่งข้อมูลกับไอหมอเนี่ยนะ เพราะมันพูดเหมือนแบบมันรู้อะมันแสดงว่าต้องมีหลักฐานว่ามัน collab ซ้ำไม่ได้แต่ดูมันตอบนะ มันคือความคิดเห็นส่วนตัวครับ แล้วคุณมีหลักฐานไหมว่า collab ซ้ำได้ มึงเขาขอข้อมูลมึงว่าทำไมถึง collab ซ้ำไม่ได้ ไม่ใช่มึงไปสวนกลับว่าขอข้อมูลว่าทำไม collab ซ้ำได้ แล้วมึงบอกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวใช่ไหมนั่นแสดงว่ามึงคิดเองว่ามัน collab ซ้ำไม่ได้ นั่นแสดงว่ามึงก็ไม่มีหลักฐานว่า collab ซ้ำไม่ได้ แล้วมึงก็มาตัดคอสำหรับคนที่อยากจะให้มี collab ซ้ำมาถามหาหลักฐานจากเขาแต่ตัวเองก็ไม่มีหลักฐาน ย้อนแย้งดีว่ะ
เออ อีหยังวะ
สงสัยแต่คุณอาร์ตเลยแหละ จนต้องพิมพ์บอกว่าปล่อยให้มันแผลสีข้างถลอกไปเถอะคุณ เดี๋ยวกูเอาแป้งตาวูคงถือลูกท้อทาให้ ถลอกไปแล้วมั้ง ไหนๆก็ไหนแล้วใครที่มีแบบข้อมูลจริงๆ ที่ว่า collab ซ้ำไม่ได้ เอาแบบออกมาจากปากอลิสเองเลยนะ ออกมาจากคำพูดทีมงานเลย ก็บอกทำคลิปบอกไปเลย จะได้ไม่ต้องมานี่กัน ไม่ใช่เอาแบบว่าไม่อะผมคิดเองอะครับ ความคิดเห็นส่วนตัว ผมว่ายังไงมันก็ collab ไม่ได้ นั่นคือไม่มีหลักฐานเว้ย ตราบใดที่ยังไม่มีลายลักษณ์อักษรหรือคำพูดวาจาที่แบบเต็มปาก มันก็มีสิทธิ์ collab ซ้ำได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะนี่คือ ROV คลิกซี่กำลังจะมี skin collab กับ HOK เลยมึง นางก็มี skin ทัตสึมากิจากวันพันแมนแล้ว ชัดเจนไหม วีโลปิดรายการทีที่ตอนนี้กูโมโหโมโห
ครับครับ ชอบกดใจใช่กดแชร์ ถูกใจก็กด Subscribe นะครับ ตอนนี้ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แล้วก็ฝาก #NoSkinBio ด้วยนะครับ No Skin Bio